สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาแกะพัสดุกันนะคะ นี่นะคะ พัสดุก็มาจากร้านน้องคนนี้ นี่ นะคะ ก็จะส่งเป็นแบบแฟกนะคะ อันนี้ก็กล่องใหญ่เหมือนกันนะ โอเค แล้วก็มีกล่องนี้อีกกล่องนะคะ เราก็มาแกะกล่องนี้เนาะ อันนี้พี่ก็กรีดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ไม่ต้องแบบช้าในการแกะนะคะ นี่ที่สั่งไปนะคะ ก็จะเป็นแกะตัวนี้นี่หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นตัวนี้หนึ่งชิ้น เป็นอันนี้หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็จะเป็น Hello Kitty อีกหนึ่งชิ้น แล้วก็บันนะคะ บันอีกหนึ่งชิ้นเออบันหลายชิ้นเลยนะ ไม่ใช่หนึ่งชิ้นนะทุกคนนี่ นี่บันนะคะ นี่ก็เป็นบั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 นนะคะ บันบันหมดเลยนะ เออ หลายบันเหลือเกิน โอเค อันนี้ก็คือบันเยอะสุดๆเลยนะจ๊ะทุกคน โอเค เราก็เก็บใส่นู่น เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมาถึงอีกหนึ่งกล่องนะคะ คาดการณ์ไม่ผิดหนึ่งถึงสองวันนะคะ จะมีอีกกล่องหนึ่งเนาะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ไปดูอีกกล่องหนึ่งแล้วกันเนาะ อันนี้ก็รีวิวเสร็จแล้วนะคะ โอเค มากล่องนี้นะคะ ก็มาจากร้านน้องคนเดิมเนาะ แต่ที่น้องทำไมถึงน้องส่งมาสองอัน เพราะว่าที่น้องอะคือเขาอะไม่ให้ส่งกล่องใหญ่นะน้องก็เลยต้องส่งแบบว่าอย่างละกล่องเนาะ อืม โอเค ก็มาดูกันนะคะ พี่สั่งอะไรไปนะนี่ อ่ะ ก็จะเป็นสกูชี่แบบเดิมๆเลยนะที่มีรอบที่แล้วนะ นี่ ก็จะมาอย่างนี้ก็จะมีตำหนิแบนๆมาจากโรงงานอะไรอย่างนี้นะ ก็ไม่เป็นไรไม่ซีเนาะ ก็เดี๋ยวจะขายตามราคานี่แหละอะ นี่นะคะ แล้วก็มีพวกยำโรอย่างนี้มาอีกแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นปังปอนอย่างนี้มาเนาะ แล้วก็นี่ นี่นี่นี่โอเคตามนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะไปนับว่าตอนนี้ได้มากี่ชิ้นแล้วนะคะ โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ